ครับผมก็สวัสดีครับทุกท่านมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ อาจจะช้าไปหน่อยนะครับผมทำ คนเดียวไม่ทันนะครับ หายไปหลายวันนะครับ ก็วันนี้มีมีดเหน็บเล็กนะครับ3เล่มนะครับผมแล้วก็จะเป็นขวานจิ๋วนะ R9 นะครับตัวจิ๋วด้ามไม้เข็งนะครับ ส่วนมีดก็จะเป็น กระพี้ไม้ชิง กระพี้ไม้ชิงชัน แล้วก็ เบอร์3จะเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ มี3เล่มนะครับ ก็ชุดหน้าอาจจะเป็น งานขวานนะครับ เพราะช่วงนี้ไล่เก็บงานที่ลูกค้า ที่ค้างลูกค้าไว้นะครับ ก็ทยอย ก็ทำเผื่อมาลง YouTube นะครับเผื่อท่านไหนที่ว่ากำลังรอชมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับไล่เป็นเล่มๆไปนะครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนะครับ ครับผม ก็ดูที่เบอร์1นะครับ มีดจะเป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับผมด้ามตัวนี้เป็นกระพี้ไม้ชิงชันนะครับ เหล็กตลับลูกปืนงานตีร้อนนะครับชุบน้ำมันนะครับผมเปิดคนพร้อมใช้งานนะครับด้าม เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับคอจะเป็นกันคอสแตนเลสนะครับ ก็จะมีตำหนินะครับก็เป็นรอยจุดรอยมอดนะครับแต่อุดขี้ไม้ไม่ใช่ขี้ไม้เขาเรียกขี้เลื่อยนะครับ ฝุ่นไม้ครับอัดหยอดกาวร้อนเรียบร้อยนะฮะ ก็ส่วนอื่นก็ไม่มีตำหนินะครับ เล่มนี้ใบมีดยาวอยู่ที่ 16.2 เซนนะครับ ก็ยาวรวมด้ามนะครับอยู่ที่28 เซนครึ่งนะครับผม28 เซนครึ่ง ก็กว้างสุดอยู่ที่ 4.2 เซนนะครับ กว้างสุดนะฮะ 4.2 เซน สันหนานะครับ แป๊บนะครับ ตัวนี้จะหนาหน่อยนะ 6.3 มิลนะครับสันนะครับ 6.3 มิลครับผม ก็มาพร้อมปลอก PE นะครับ อบร้อนนะครับอัดเข้ารูปนะครับเล่มเบอร์1นะครับ700 บาทรวมส่งนะครับผม โอนก่อนส่งให้ฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางเพิ่ม50 บาทนะครับ ตัวคลิปเหน็บนะครับก็ตัวนี้ ถ้าอยู่ท่านี้คือปลดยังล็อกอยู่นะอันนี้ปลดล็อกนะครับ เราก็กดลงไปกดแล้วก็ดันขึ้นไปเดี๋ยวนะ นี่นะฮะ เวลากดล็อก ให้ดังแกลกนะครับแล้วก็นี่เลื่อนล็อกนะครับผม ก็ตอนใส่ก็ใส่ ลักษณะการใส่นะฮะ มันจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับ เราดูรูปทรงมีดนะครับผม ตรงนี้มันจะแคบหน่อยทางเข้าเราต้อง รู้จังหวะครับตอนใส่นะครับ มันจะใหญ่ไปหาเล็กใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไปตอนดึงนะครับ ดันนิดหนึ่งนะฮะตอนดึงอ่ะเราจับอย่างนี้นะครับจับ ปลอกมีดนะครับ ดึงแล้วก็ช่วยดันหัวแม่โป้งอ่ะดันนะครับตัวเนี้ยมือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับหัวแม่โป้งนะครับใช้ดันช่วยนะครับอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็ดึงนะครับ เราต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะ เราอย่าไปกำเต็มมืออย่างนี้นะ เผื่อ มันชำรุดหรือว่ามันทะลุ หรืออะไรก็ตามนะครับแต่จับแบบนี้มันจะปลอดภัยกว่านะครับ นะฮะ นี่นะเสียบเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยชินนะครับ ก็แนะนำนะครับประมาณนี้นะครับผม การดึงเข้าดึงออกนะครับ หรือว่าถ้า มันอาจจะยากไปนะครับ ก็ใช้ น้ำมันพืชนะครับในครัวเรานะครับ ทาไปครับทาชโลมสองข้างนะครับแล้วก็เอาใช้ผ้ารูปเช็ดไม่ให้มันเยิ้มเกินไม่ให้มันเปียกเกินนะครับ ก็ทาบางๆนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปมันจะลื่นปลื้ดเลยครับ ลื่นแต่ทีนี้มันก็จะหลวมนะครับ หลวมแต่ไม่ถึงกับว่า คลอนแบบ เยอะๆน่าเกลียดไม่ใช่นะก็แค่ว่าใส่เข้าไปแล้วมันจะลื่นกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือ มันจะแน่นเลยนะครับถ้าคนดึงเป็นก็จะพอดีนะครับ เล่มนี้เบอร์1นะครับกระพี้ไม้ชิงชันครับผม มีดมีแค่3เล่มนะครับวันนี้ มีดเล็กนะครับทรงมีดเหน็บนะครับเบอร์1นะครับ700ครับผม ก็เบอร์2นะครับเล่มนี้จะยาวกว่านะฮะ เหล็กตลับลูกปืนครับ คอสแตนเลสด้ามไม้ชิงชันนะฮะกระพี้นะครับ นะฮะ ก็ ใช้ตลับเมตรดีกว่านะ ใบมีดนะครับเกี่ยวจากหัวปลายเลยนะฮะ18 เซนนะครับยาวรวมด้ามนะครับอยู่ที่30 เซนครึ่งนะครับผม30 เซนครึ่งนะครับ ก็กว้างสุดอยู่ที่ 4.5 เซนนะครับ ก็สันจะหนา ชุดนี้สันหนานะครับ 6.7 มิลนะครับ เบอร์2นะครับ เบอร์2 750นะครับ ปอก PE นะครับคลิปเหน็บตามรูปนะครับ ตามในคลิปเลยนะครับสินค้าตรงปกนะครับ แน่นนะครับ การดึงต้องระวังนะครับขนาดผมคนทำผม ว่าระวังแล้วนะฮะยังโดนเลยนะครับ ยาวมาเลยนะครับเมื่อวาน เลือดเต็มเลยนะฮะ เผลอนิดเดียวนะครับ มือเราจับอยู่แล้วนะฮะท่านี้ถูกไหมฮะก็นิ้วโป้งช่วยดันนะครับผม มือนี้ก็ต้องช่วยดึงนะครับต้องช่วยกันนะครับสองมือกันนะครับแล้วก็ดันอย่างเงี้ย เบาๆก็ออกแล้วนะครับถ้าดึงเป็นนะครับ ไม่ใช่บางทีคนดึงไม่เป็นนะครับจับแบบ แล้วดึง อย่างนี้นะครับถ้าพลาดหรือว่าจับอย่างนี้นะเรียบร้อยนะมือขาดนะครับ มันจะปลึดออกมาทีเดียวทางที่เดียวเราเนี่ย แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะง่ายๆเนี่ย มือนี้ก็จับอยู่แล้วนะช่วยจับช่วยประคองช่วยดึงนะฮะ ข้างนี้ก็ดึงอยู่แล้วนะฮะแค่ดันช่วยนิดนึงนะครับ แค่นี้เอง นะครับ แค่นี้นะฮะ เบอร์2นะครับ750นะครับ ก็เบอร์3ตัวนี้จะเป็นด้ามไม้พยุงนะครับผมมีเล่มเดียวนะฮะ ใครไวมาก่อนก็ได้ไปนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับไม่มีตำหนินะครับ คอสแตนเลสเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ เหล็กตลับลูกปืนงานตีร้อนครับผมชุบน้ำมันนะครับเปิดคมพร้อมใช้งานนะครับ ท้ายด้าม รูปหยดน้ำนะครับ ความยาวนะครับ เอาจากปลายมีดนะครับมาถึงตรงขัดกันคอนะครับ17เซนครึ่งนะครับ ยาวรวมด้ามอยู่ที่29เซนครึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ความกว้างใบมีดนะครับผม 4.5 เซนนะครับ ก็ สันหนาอยู่ที่ 5.7 มิลนะครับ ก็ซองนะฮะ ซอง PE นะครับ พร้อมคลิปเหน็บนะครับ เบอร์3นะครับ สังเกตไหมครับทำไมผมใส่ง่ายเอาออกง่ายจังนะฮะ มัน เป็นล็อกของเขาอยู่นะฮะแค่ดูข้างนอกก็รู้แล้วนะฮะว่าส่งมีดไปอย่างนี้นะเวลาเราออกเราต้องดึงยังไงนะฮะ มันโค้งมาเราเวลาเราดึงออกเราก็ต้องโค้งตามนิดๆอย่างเงี้ยนะฮะมันจะ คล่องนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยดันช่วยนะฮะ นะฮะจับต้องระวังนะครับ ขนาดระวังก็ยังโดนนะครับ มันต้องมีพลาดนะฮะแต่ ต้องระวังนะครับ เบอร์3นะครับด้ามไม้พยุงนะครับ750นะครับ ต่อไปเป็นงานขวานนะครับ อันนี้หัว R9 จิ๋วนะฮะ ตัวเล็กนะครับ ด้ามไม้เข็งนะครับผม ก็ท้ายด้ามก็จะประมาณนี้นะครับทรง ตูดเป็ดนะฮะ ลายไม้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขวานจิ๋วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะครับ นะ ขนาดกระทัดรัดนะครับ คม7เซนนะครับ คม7เซนนะยาวรวมด้ามนะครับ90 29เซนนะครับ29เซนนะฮะ เบอร์4นะฮะ ขวานจิ๋วนะครับ550นะครับโอนก่อนส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวซองขวานผมว่าจะลองทำอยู่นะฮะ เป็น PE นะครับ เมื่อวานผมลองทำของ อีกขนาดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมลองเอามาให้ดูก่อน เดี๋ยวผมเอามาให้ดูเดี๋ยว เอาให้ครบเบอร์5ก่อนนะเดี๋ยวผมเอามาให้ดู เบอร์5นะครับ ก็ท้ายด้ามก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะออกตรงๆนิดนะฮะทรงของด้ามนะครับผมเมื่อกี้จะโค้งหน่อยๆนะฮะ ก็ไม้แข็งก็ประมาณนี้นะครับมันไม่ค่อยมีลวดลายเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ได้ความแข็งความเหนียวนะครับ550นะครับเบอร์5นะครับผม ก็คมไล่เลี่ยกันครับผม ก็ทำมืองานทำมือนะครับมันก็ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะอันนี้ 7.3 เซนนะครับคมนะครับคมกว้างนะฮะ 7.3 มาวัดจากท้ายมาหัวก็9เซน นะ ก็ตีว่าประมาณนี้9เซน9เซนครึ่งนะครับ เบอร์5นะครับ มาถึง ปลอกนะครับ เมื่อวานผมลองทำดูนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ปลอกหุ้มคมนะครับ อันนี้จะเป็นไอ้ ขนาดกลางนะฮะ กลางมันก็จะเป็นกระดุมเป๊กนะฮะ แล้วก็ลองหุ้มเต็มตัวดูมันไม่ work ครับผมมัน ไม่สวยเลยนะฮะ ทำออกมาแล้วไม่สวย ก็ มันจะขี้เหร่มาก ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือใส่ทั้งด้ามนะฮะ มันจะขี้เหร่มาก นะ ประมาณนี้นะครับ ตอนใส่นะฮะ ตอนใส่นะครับก็ จะยากนิดนึงนะครับ มันไม่เหมือนหนังนะครับ นี่นะก็ใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับ ก็กดท้ายเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะลง แล้วก็กดล็อกแบบนี้ เป็นตัวอย่างนะครับเอามาให้ดูนะครับ ก็ ส่วนไอตัวครึ่งใบนะฮะเดี๋ยวลองใส่ให้ดู อันนี้ ตัวใหญ่ โอเคตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็คืออันนี้นะครับ นี่หัว R9 ใหญ่นะครับ ก็ใส่ง่ายๆนะครับอันนี้หุ้มเฉพาะคมนะครับ ก็ใส่เข้าไปประมาณนี้ นี่นะ ก็ราคาก็ไม่แรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นงานขวานทั้งชุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองทำออกมา เป็นตัวอย่างสัก อย่างละอันสองอันนะครับผม ก็เผื่อเข้าตานะครับเผื่อชอบนะครับ โอเคครับผมก็ ช่องทางติดต่อนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ เบอร์โทร 098-794-6165 นะครับ ID LINE ก็ r9nshop2 นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็แอดไม่เป็นก็โทรมาครับ สั่งได้ทั้งทางโทรและทางไลน์นะครับผม ก็สนใจเล่มไหนก็พิมพ์เม้นมานะครับใต้คอมเมนต์ก็สามารถเม้นกันมาได้นะครับผม อย่าลืมแคปรูปมานะครับส่งมาในไลน์นะครับผมว่าสนใจเล่มไหนวงไว้นะฮะปากกาวงไว้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับท่านที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม ก็ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่คอยติดตามนะครับ แล้วก็ คอยอุดหนุนคอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นงานขวานนะครับ ก็พยายามจัดให้ครบทุกคนนะครับ ก็ทยอยส่งทยอยลง นะครับ ก็หลายท่านก็คงรออยู่นะครับ ก็พยายามเร่งมือเต็มที่ครับ บางทีมันก็มีบาดเจ็บกันบ้างนะครับผิดพลาด ทางเทคนิคนะครับ มีการ <laughs> ธรรมดาครับนักรบย่อมมีบาดแผลนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับผม สวัสดีครับ